เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่อง StepPLAY นะครับ และเราอยู่ในเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับ หรือจะเป็นเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเกมที่มีชื่อว่า RANBU นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนวธีมแบบสามก๊กยุคสามก๊กแต่ว่าแบบสาวๆนี่คือแบบสะบึ้มสะบึ้มแบบแบบ เนื้อนมไข่นะครับมาเต็มครับกับเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอรู้จักกันบ้างนะครับเนี่ยดูจากหน้าเกมตอนนี้นะครับก็น่าจะรู้อยู่ว่าเฮ้ยแนวเกมนี่คือแบบนะเนื้อนมไข่นะครับอ่ะโอเค มาเริ่มกันดูเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้ก็การจะเล่นนั้นเนี่ยก็จะมี2เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันก็คือเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเปิดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ VPN นะครับต้องต่อ VPN ในการมุดไปเล่นด้วย สมมุติว่าคุณเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น คุณก็ต่อ VPN ไปเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับไปญี่ปุ่น คุณเล่นเซิร์ฟเกาหลีคุณก็ไปเกาหลีนะฮะตามนั้นโอเคไปเลยลุยเกมนี้เล่นยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ first play ล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำไกด์เกมนี้ออกมาครับว่าแบบสอนการเล่นพื้นฐานนะครับว่ามันเล่นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยโอ้โหนะครับ มาว่ะ เนื้อนมไข่จริงๆ
そう緊張なあなたから。
สวยมากเลยนะครับคนเนี้ย
ああ、ここへ日がな一日。さて。
มาเริ่มครับอันดับแรกนะครับน่าจะให้เลือกตัวละครก่อนหนึ่งตัวครับก็เกมนี้ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงเดียวนะมีตัวละครผู้ชายด้วยนะครับ
矛を収めませんか。
แต่ผู้หญิงนี่คือจะดีสุดนะครับจะดีต่อใจดีงามบอกเลยว่าดีงามนะฮะ
兵や民を見捨てません。
นี่อะไรเนี่ยโอ้ สวยสวยสวย อันนี้ผู้หญิงใช้ธนูโอเค
この鶴、いい音色でしょう。
<coughs> ไม่เอานะครับเราขอแบบบึ้ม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 หน่อย
すべてお見通しよ。
อันนี้ก็โอเคนะก็สวยอยู่แต่นาง
すべてお見通しよ。ご機嫌うるわしゅう。
อันนี้ดีกว่าผมว่าดูร้ายๆดี อ๋อ
兵や民を矛を収めませんか。
เฮ้ย นี่แบบน้องแมวเหมียวตัวนี้กันครับดูร้ายๆดีผมชอบ
ご機嫌うるわしゅう。
จัดไป บึ้ง มาครับ
私は参謀でも武将でもないけれど、あなたのために。
เป็นการแบบว่าให้เลือกได้เลยหนึ่งตัว
武将との出会いは。
นี่ ที่เหลือก็อะไรเนี่ย มาถึงก็คือเปิดกาชาเลยเหรอคือแบบมาอย่างนี้นะครับเนี่ย Gameplay การต่อสู้ยังไม่เจอเลยแต่ว่าเปิดกาชาก่อนแล้วโอเคเข้ามาในเกมสักทีนะครับก็ อันนี้เป็นอาณาจักรของเราใช่ไหมแล้วก็ ต่อสู้อันนี้เป็นแบบอะไรเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องแน่ๆเลยเป็นรูปวิดีโอนะครับผมอยากเห็นแบบฉากต่อสู้แล้วว่าเป็นยังไง
あなたの領主のすぐまさか。
นี่ไงฉากต่อสู้แน่นอนนะครับรูปเหมือนกับทหาร Let's go มาเลย จัดทีมนะครับ ให้เราลากว่าจะเอาตัวละครไหนไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ โอเค จัดไป จัดไปเอาไปเต็มๆ ได้แค่นี้เหรอจบเลย ตัวนี้ตัวกลางปักธงเหมือนกับเป็นตัวแม่ทัพ ประมาณนั้น
私の役
การเล่นก็พอเข้าใจได้นะนี่ตัวละครของเรานี้เป็นแม่ทัพมาแล้วโอ้สวยงาม
この大陸を滑る。
เชดเด้เนื้อนมไข่สุด
例の国政を見さあ。
มา นี่อะไรเนี่ย มีการแพ้ทางธาตุด้วยครับ คล้ายๆแพ้ทางธาตุแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการแพ้ทางเชิงกลยุทธ์นะครับ อย่างเช่นแบบว่าทหารดาบเนี่ยแบบจะแพ้พลธนูนะครับแต่ว่าจะสามารถจะเอาไปชนะกับพลม้าได้ ส่วนพลธนูเนี่ยจะแพ้กับพวกทหารม้า โอเค กองทัพเราจะประมาณนี้นะครับ พร้อมบุกไว้ จัดเลย ลุม ลุมแม่งเลยครับนี่
少しこだわってみようかしら。
go ซูมได้ไหมซูมได้ ได้ว่ะ แต่ซูมได้แค่นี้เอง แล้วไอ้รถที่แบบว่าเอาไว้แบบว่าตีปราสาทนี้เอามาทำไมเนี่ยครับ มันไร้สาระมากเลยนะ ตอนแรกผมจัดทีมผมเอาเข้ามาผมก็ไม่ดูนะ ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือแบบว่า เป็นแบบรถปราสาท รถแบบว่าไว้สำหรับการแบบโจมตีปราสาทนะครับ แล้วดูดิ มีโคตรเยอะเลยอ่ะ เอามาทำไมเนี่ย
目まぐるしい戦い。
ถอยออกไป เอาวะ โฮพาโบวะ ตัวแม่ทัพเราอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ หาไม่เจอนะครับเนี่ย หาไม่เจอจริงๆ อยู่ไหนวะ อ๋อ ข้างหลังเลย นี่ครับ ยืนถือพัดอยู่นี้ ใช้ skill ได้นะครับ เราก็เลือกเอา ตรงนี้เลย วุ้ม
美しすぎてごめんなさい。
โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก โห โป๊มากก็บอกเลยว่าโป๊โป๊จริง เอาแล้วแม่ทัพเราเพิ่มเข้าไปแล้วครับ สู้มัน แล้วดูดิ ไอ้รถโจมตีปราสาทแบบเนี้ย เอามาโจมตีอย่างนี้ได้ด้วยวะ <laughs> คือโหดสัตว์ ชนะเฉย โอเค
いい運動にな
ต่อไปครับก็เป็นระบบอัพปราสาทแน่ๆเลยนะครับนี่
無事に建てこうし。
อ๋อ โอเค นี่อะไรเนี่ย ระบบกิลด์นะครับ
これでこれ
สมาคมนะครับ
さて。
ชัวร์เลย กดข้ามไปก่อนครับ
主様、
โอเค
おはようございます。
น่าจะเลิกมาครับแล้ว อันนี้เป็น login นะครับ รางวัล login ต่างๆ ระบบกาชาหรือว่าการ์ดนะครับ นี่ โอเค อันนี้คือการเชิญแบบว่าธรรมดานะครับ ก็เขาเรียกว่าใช้ เขาเรียกว่าไง ใช้แบบ เงินตราแบบโง่ๆเลย เปิดปุ๊บ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้คาดหวัง ผม skip ข้ามเลยกันนะครับ อันนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะ ส่วนนี้นะครับ ผมมีตั๋วเปล่าไม่รู้นะ ลองกดดูก่อน เผื่อว่ามี มีไหม เอ้ย มีว่ะ มาว่ะ ปึ๊บ สีแดง ซึบ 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 ปึ๊บ เอาเย็ดแค่ โอ้ ดูเหมือนมีประกายด้วยนะครับ อันนี้ โอ้ตัวคอนมาไอ้ตัวนี้ตัวที่มันแจกตอนแรกนี่หว่าที่เราเลือกนะ
軍のために使いましょう。
ตัวหนูเอ้ยโอเคได้ตัว SR มานะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยตัวธนูมาแจ๋วเลยนะครับ มันต้องมีแบบทับธนูด้วย นี่อะไรเอ่ย
志の高さ、
โอ้โหผมว่านะ
父にも負けません。
ชัวร์แล้ว คือมันการันตีให้นะ
扱い。
<laughs> เพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีดวงมากขนาดแบบว่าเปิด SR ได้หลายๆใบแบบนี้นะ
たとえ兵たちが諦めても
จ้าโอ้
この
โอ้ดูเหมือนจะได้ครบเลยอะนะครับ นี่อะไร โอเค
私、軍師として選ぶものですが。
ดูเหมือนเป็นกุนซือนะครับตัวนี้ โอเคแบบลดโจมตีประสาท ผมกดเร็วๆแล้วกันกดข้ามโอเคประมาณนี้ครับที่ได้มานะฮะ ต่อไปก็จัดทัพไปดีกว่านะครับนี่หน้านี้นะฮะจัดทัพปุ๊บผมจะเอาตัวอะไรออกดีนี่ครับอันนี้ลดโจมตีประสาทออกไป ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นออกไป ที่ผมจะเอาคือทัพธนูนะครับปล่อยออกมาเลย แล้วก็ ตัวที่เป็นดาบโจมตีข้างหน้านะฮะ ตัวผู้ชายออกไป แล้วก็ตัวที่เป็นทัพม้าตัวนี้นะครับ ตัวมันสวยดีนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาใช้
私を満足させてくれるのかしら。
มาครับ อับแล้วนะครับเราจะเลือกโจมตีทัพไหนก่อนดี อันนี้ดีกว่าพลม้าพลม้าคือโจมตีไปเลย เราโจมตีทัพนี้ไปนะครับ มันจิ้มยังไงวะเนี่ย พลม้าลากจิ้มปึ๊บ ชาร์จ ทีมนี้ทำไมรวมทั้งหมดเลย What the fuck ช่างมันละกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเรียนรู้ที่หลังอีกทีหนึ่งลุยเลย go
目まぐるしい戦いね。開戦。
เอาแล้ว มีคูณ2ด้วยนะครับอันนี้เป็นรู้สึกเป็นออโต้นะ
この鶴、
เอาว่ะใช้ skill เลยครับจัดไป
いい音色でしょう。
เปิด เรียบร้อย ลุยจบตบอะไรเนี่ยอะไรบ้างเนี่ยโอ้ เทะตุ้มตามตุ้มตามหมดเลยหมุนจอได้ไหมไม่ได้นะครับได้แค่นี้ซูมเข้าซูมออกได้แค่มุมนี้เท่านั้น
私の道を開けてね。
โอ้โห เอาว่ะ เริ่มสูสียังไงไม่รู้นะครับดูทีมเราก็รู้สึกว่ามันก็ ดูแย่ๆอยู่เอ้ยแต่ว่ากองม้าเราเข้ากองหลังของเขาครับเข้าพลธนูของเขาหนีเลยทีเดียวเชียวได้เปรียบโคตรๆอันนี้กองธนูครับ เอาว่ะเริ่มไล่เราเริ่มไล่สบายครับชนะชิวๆแน่นอน
大気が震わ
ตุ้มตายเรียบร้อยสบายโอ้โห ชนะ
外しませんよ。
อ้าวยังมีต่อครับมีซ้ำเติม อันนี้คือ MVP ของเรานะครับคนนี้ ลองดูที่ปราสาทเราหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ก็อัพเป็นเลเวล2นะครับ ปราสาทเลเวล2แล้ว ตัวเกมก็เป็นแนวแบบว่าอัพเมืองนะครับผสมแนวอัพเมืองไปด้วย ต้องคอยพัฒนาเมืองแข็งแกร่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อในวันหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็น First Play ให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ สามารถที่จะ download Game นี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และเกมนี้ต้องต่อ VPN ในการเล่นด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถจะเข้าไปเล่นเกมได้นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะฮะสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ StepPLAY ให้กับผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ